ก็สวัสดี FC ทุกท่านในช่วงบ่ายนะช่วงบ่ายกำลังจะไปหาลูกค้าแล้วทีนี้ ด้วยความที่มี FC สอบถามเข้ามาพี่ต่าย รถของผมเป็นเจ้าตัว V-Cross M เครื่อง 3,000 นะครับแล้วก็เฮ้ยมันเป็นตัวท็อปสุดเลยเพราะฉะนั้นเครื่องมันก็เป็นเครื่องตัวใหม่ด้วยก็คือเครื่อง 3,000 รหัส 4JJ3 ผมใช้มาประมาณสัก 2,000 กิโลเฮ้ยแต่รถผมมันเป็นแต่ปี 2019 แล้วนะน่าจะเป็นไอตัว All New Gen 3 ตัวแรกกันแหละ ตั้งแต่รถแรกๆที่เปิดตัวแล้วแหละ พลานุภาพพลิกโลกเฮ้ยแต่ทำไมรถ2ปีวิ่งได้ 2,000 กว่าโลเอง <laughs> ก็ไม่รู้อันนั้นก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วทีนี้ ลองทำคลิปให้ผมดูหน่อยว่า รถเวลามาวิ่งมาร้อนๆเนี่ย มันมีไอขึ้นไหม ไอเสียเวลาที่เราเปิดก้านวัดมันจะมีไอเสียพุ่งขึ้นมาซึ่งพี่ต่ายคุยกับ ช่างเนาะช่างก็จะบอกว่า มีบ้างเล็กน้อยนะคือปี 05 06 07 08 อะไรเงี้ยคือโอเคมีจนเห็นได้ชัดแต่พอหลังจากนั้นเป็นต้นไปเครื่องปัจจุบันเนี่ยมันจะมีน้อยแล้วก็มีไอมันเป็นปกติเพราะว่า มันมีเครื่องมันสันดาปภายในถูกไหมมันก็ต้องมีการปล่อยออกมานะ มันก็จะเป็นตัวไอนี่แหละที่ปล่อยออกมา พอปล่อยออกมาใช่ไหมมันก็จะออกถ้าเป็นรถ standard มันจอดที่ก้านวัดอย่างเดียวถ้าเป็นรถแต่งมันมีหลอกด้วยนะรถแต่ง <laughs> มันไม่ออกก้านวัดอย่างเดียวเว้ยมันมีออกตรงอื่นอีก <laughs> เวลาที่ เต็นก็ดูรถก็ต้องหาก้มหาแล้วมันมีไอเสียพุ่งออกตรงไหนอีกไหม นี่แหละการที่พี่ต่ายพาไปดูอันนี้เครื่องเดิมแล้วก็เป็นเครื่องตัวใหม่ล่าสุดด้วยไปดูกันว่ามันจริงไหมก่อนอื่นเดี๋ยวไปหาลูกค้าแล้วขับให้มันร้อนก่อนไป ก็คลิปนี้เดี๋ยวพี่ต่ายกำลังจะไปหาลูกค้านะแต่ว่ามี FC ท่านหนึ่งขอมานะว่า ไอตัวเครื่อง 3,000 เนี่ยของ V-Cross นะ V-Cross แต่ว่าไอตัวเนี้ยของไอบุญยังเนี่ยมันเป็น 3,000 เครื่องตัวเดียวกันนั่นแหละถึงมันไม่ใช่ V-Cross ก็เถอะ บุญยังบอกฉันกระทบเหมือนกันเว้ย <laughs> ไอตอนนี้ ก็ยังไม่ได้กำลังออกจากศูนย์นะตอนนี้ไอตอนนี้ตัวเข็มความร้อนก็ยังไม่ได้ขึ้นนะตัวน้ำมันยังไม่ทันได้ขึ้นก็เดี๋ยวลองมาให้มันขึ้นสักครึ่งนึงแล้วค่อยถอดก้านวัด ในการวัดดูเนาะ ใกล้ละใกล้ละ อันนี้ก็ความร้อนมันขึ้นมาครึ่งนึงแล้วนะ มันก็คงไม่ขึ้นไปมากกว่านี้หรอกมันก็ครึ่งเดียวนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวถึงศูนย์แล้วก็ได้ฤกษ์ได้ยามในการ บิดน้ำมัน คันที่ FC ถามมาเนี่ย วิ่งไปประมาณ 2,000 กว่าโลแต่บุญยังนี่มัน 8,000 กว่าแล้วนะ อุ้ยลืมบอกว่ามาถึงศูนย์แล้วมาถึงศูนย์แล้ว <laughs> ขับเพลินขับเพลิน <laughs> ความร้อนได้อะไรได้แล้ว บางคนบอกมันไม่ลองสักทีว่าเอ้ยมันก็ต้องให้มันได้เงื่อนไขมันไง แล้วคลิปนี้นะพี่ต่ายไม่รู้ว่าถูกหรือผิดเด้อแต่ว่ามันก็เป็นรถปกติที่ใช้งานหมายถึงไอ้บุญยังเนี่ยก็คือมันไม่ได้ไปทำ remap อะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็ไอ้ก้านวัด standard เดิมๆของมันนะคือไอ้ก้านวัดน้ำมันเครื่องกับปกติเนาะคือถ้าเป็นรถซิ่งรถอะไรถ้าเป็นรถซิ่งรถอะไรรถที่เขาแต่งเนี่ยคือมันสามารถทำเหมือน ไอ้ตัวระบายไอของมันอะไอน้ำมันเครื่องอะคือมันทำออกทางอื่นได้แต่ว่ารถ standard เดิมๆอะคือมันจะออกได้แค่ทางเดียว ทางเดียวก็คือทางที่เราจะไปดึงกันตอนนี้แหละ ก็จะบอกว่ามันไม่ได้ไปทำอะไรมาเลย เห็นถามช่างบี้ดูก็บอกว่าไอ้รถแต่งอะรถแต่งอะคิดภาพรถแต่งเด้อปกติไอ้น้ำมันเครื่องอะตัวไอมันจะพุ่งออกตรงที่ก้านวัดที่เราดึงอะคือมันแค่อันนี้อย่างเดียวแต่ว่าไอ้รถแต่งอะคือมันมีสองทางเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ค่อยขึ้นด้านบนเท่าไหร่ แต่นี้เราไม่ได้ทำอย่างนั้นนะ คลิปนี้ จะโดนตีเพชรด่าไหม <laughs> เอ้าเรามั่นใจในของของเราเรามั่นใจไม่ผิดที่เราจะลองให้เขาดู แต่ทุกอย่างมันมีการรับประกันอยู่แล้ว แล้วก็เพื่อเป็นการประกันความชัวร์ว่ามันร้อนแน่ๆแหละมันร้อนแน่ๆแหละก็ พี่ต่ายจะไปเอาเครื่องมือแล้วก็สตาร์ทได้บุญยังคืออันนี้แอร์เปิดอะไรไว้เรียบร้อยนะเปิดแอร์ไว้เรียบร้อยไม่ใช่ว่าจอดนั่นเฉยๆนะ ไอ้ตัวนี้เป็นเครื่อง 4JJ3 ท็อปเหมือนกันท็อปเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ห้องน้ำอันนี้ของพนักงานนะโอ้ยน้อยคนที่จะได้เห็นนะ ถ่ายวงในขนาดนี้ ไปถามช่างมาดูแล้ว ก็บอกพี่ต่ายพี่ต่าย ลองเอากระดาษไปวางข้างๆดู โดยปกติแล้วถ้ารถเครื่องมันปกติอ่ะมันจะมีไอเหมือนไอเสียปกติมีแต่จะไม่มีน้ำมันกระเซ็นคืออาจจะมีบ้างแต่ก็น้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่บุญยังก็ ดูก่อนว่ามันมากหรือมันน้อย บางคนบอกว่าโอ้โห ใช้ซี่รถศูนย์ดูแลดีบอเดอร์ <laughs> คือมันทำงานมันทำจริงๆนะไม่ใช่วิ่งออดๆแอดๆนะ พร้อมอย่างบุญยังก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ประมาณหนึ่ง เดี๋ยวช่างเข้ามาอธิบายเด้อ แต่ว่าช่างหลายๆคนก็ อธิบายอาจจะไม่เหมือนกัน อันนี้เรามาดูตัวเกจความร้อนมันก่อนนะ เราจะหาว่าไม่นั่นอีก อันนี้อยู่ที่เห็นไหมมันอยู่ตรงกลางพอดีมันไม่เกินนี้แล้วแหละถ้าเกินนี้ก็ผิดปกติแล้วแหละ แล้วก็คันที่ให้ลองนะลูกค้าบอกว่าจะเป็นเจ้าตัวเครื่อง 3,000 อ่ะเดี๋ยวให้ดูรหัสเครื่อง นี่นะ 4JJ3 นะเป็นเครื่องตัวใหม่ นะครับ ใครมันอุตริเอาไอ้ตัวแว็กยางมาฉีดแว็กเครื่องวะเนี่ย เนี่ยมันก็จะมีไอแบบนี้นะ คือที่พี่ต่ายถามดูถามทางช่างดูคือโอเคมันต้องมีแหละเพราะว่าเครื่อง มันเป็นการสันดาปจากภายในถูกไหมพอมันสันดาปจากภายในคือมันก็ต้องมีการระบายของมันแหละ แต่เนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ยดูนะมากไม่มากเยอะไม่เยอะ นี่ตามสูตรตามสูตร แต่นี่พี่ต่ายว่าปกตินะมันขึ้นปกตินะ ไอ้นี่มันโดนก้านน้ำมันเครื่องนะ มันไม่ใช่เป็นนั่นอ่ะเดี๋ยวเอาอ่างไว้เงี้ย เมื่อกี้มันโดนก้านน้ำมันเครื่อง มันปกติไหม มันอาจจะเปื้อนเมื่อกี้อาจจะเปื้อนเดี๋ยวลองดู แต่มันก็เมื่อกี้มันก็ไม่มีน้ำมันนะ อันนี้แบบไม่โดนอะไรเลยนะไม่โดนอะไรเลยนะ แล้วก็ไอ้ตัวรูระบายมันมีแค่เฉพาะที่พี่ต่ายดึงออกอันเดียวนะมันไม่ได้ทำออกทางอื่นอีกนะอันนี้เป็นรถ standard เลย ไม่มีนะ ไม่มีอะไรติดมานะ เดี๋ยวเอาใกล้ๆใกล้ๆ แต่ว่าจะไม่ให้โดนอะไรเลยไง ไม่มี เดี๋ยวลองดึงขึ้นมาใหม่ ก็ FC ที่ดูคลิปนะครับ FC ที่ดูคลิปก็ที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูไอ้บุญยังเนี่ยมันเป็นรถใหม่ตัวปัจจุบันเลยแล้วก็เป็นปี 2022 นะแล้วก็เป็นรถเย้2 เดือนเองแต่วันวิ่งไป 8,000 กิโลมันก็วิ่งของมันหนักกันแหละ แล้วดูคลิปแล้วพี่ต่ายไม่แน่ใจว่ามันมีควันพุ่งควันพุ่งควันพุ่งไม่แน่ใจว่ามันพุ่งเยอะไหม อันนี้คือเครื่องร้อนๆเลยนะไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้ไหมถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถามว่าปกติไหมก็คือไอ้บุญยังก็เป็นอ่ะ แต่พี่ต่ายก็ว่าปกติแล้วปะ ไม่กล้ากล้องไปใกล้เดี๋ยวมันเปื้อน หรือว่าเราต้องเอานี่ออก เดี๋ยววางก่อน เออว่ะอย่างนี้สักกระจบนี่ อันนี้คือออกระบายได้เต็มที่เลยนะ โอ้มันคงไม่ออกมันก็มีอยู่แค่นี้แหละ ใส่คืน เนี่ยถ้าไม่แน่ใจว่าของ FC ที่ให้ทำให้ดูโอ้เนาะ ไม่แน่ใจว่า FC ที่เป็นนะอาการแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้ก็สบายใจได้บุญยังก็เป็น ก็คลิปนี้นะครับพี่ต่ายก็หวังว่าจะตอบโจทย์เนาะ ไม่ถามว่าตอบโจทย์คือมันไม่น่าจะตอบโจทย์ให้เขาหรอกเพราะว่ามันอธิบายไม่ได้ว่ารถมันปกติหรือไม่เป็นปกติคือเราไม่ใช่ช่างเราก็ไม่กล้าอธิบายเนาะ แต่ให้ถ่ายให้ดูก็ถ่าย นี่แหละ ถ้าถามว่า ไอ้คันนี้พี่ต่ายว่ามันปกตินะบุญยังเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ยังขับสนุกเหมือนเดิม confirm